เรามารวมพลังทำตามฝันที่มี เรียนรู้ทุกวันเพื่ออนาคตที่ดี ครูจะคอยสอนสร้างรากฐานให้มัน ให้ทุกคนเก่งดีมีทักษะอาชีพ มารวมกันสร้างสรรค์ฝันให้เป็นจริง ด้วยใจที่เต็มไปด้วยความหวังและพลัง โรงเรียนบ้านห้วยแก้ว
เรียนท่านผอ.จินแล้วก็ผอ.เอนะคะพอดีคุณครูดวงพรเป็นคุณครูในส่วนของทางด้านวิชาการนะคะเมื่อกี้เห็นท่านผอ.บอกว่าทางในด้านที่เขาจะเน้นก็คือในเรื่องของคุณครูดังนั้นเท่าที่ฟังตรงนี้เนี่ยตอนนี้เนี่ยสิ่งที่คุณครู
ไหมที่ สื่อถึงอัตลักษณ์แบบนี้ค่ะไม่รู้ว่าอยากทราบว่าเขาเจาะตรงนี้ไหม
ต้องขออนุญาตรบกวนนะครับ ทั้งสองท่านก็มีภารกิจนะครับ ก็ ก่อนหน้านี้เนาะ
ไม่ยอมแพ้ใคร ใครก็ใส่ไม่ยอมแพ้ใคร มารวมกันสาดใสไม่ยอมแพ้ใคร ใคร มารวมกันสร้างสรรค์ฝันให้เป็นจริง ด้วยใจที่เต็มไปด้วยความหวังและพลัง โรงเรียนบ้านห้วยแก้วเราจะก้าวไป ด้วยการบริหารที่มีคุณภาพมั่นใจไม่กลัวใคร ทุกคนมีความสามารถ ให้เราร่วมมือร่วมแรงสร้างสรรค์ชุมชนเป็นกำลังสนับสนุนเราไป เพื่ออนาคตสดใสไม่ยอมแพ้ใคร ใคร